นมัตถุรัตนตยสะ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ถวายความเคารพ บุรพาจารย์ มีหลวงปู่มั่น หลวงปู่กงมา ตลอดจนเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรเป็นต้น ด้วยความเคารพนอบน้อมอย่างสูงยิ่ง ขอเจริญพร ท่านผู้ดูแลสาขา ผู้ช่วยผู้ดูแลสาขาที่ปรึกษา คณะบริหารสาขาตลอดจนอาจารย์พี่เลี้ยงและนักศึกษาหลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์รุ่นที่ 7 สาขา 109 วัดพุทธมงคลนิมิตรจังหวัดนครสวรรค์ อาตมาภาพพระอาจารย์วุฒิสุเมโธ ผู้ดูแลหลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์ รุ่นที่ 7 สาขา 109 วัดพุทธมงคลนิมิตรจังหวัดนครสวรรค์ ขอต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่กิจกรรมสัมพันธ์ครั้งที่ 2 ซึ่งพอมาถึงช่วงของกิจกรรมสัมพันธ์ครั้งที่ 2 นี้ก็เป็นช่วงเวลาที่กำลังจะบอกว่าเราท่านทั้งหลายกำลังใกล้จะจบหลักสูตรการเรียน วิชาสมาธิตามแนวทาง เจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ที่เราทุกท่านได้เริ่มเรียนกันมา ถ้าหากว่าพูดถึงตำราเนาะก็เล่มนี้ก็ใกล้จะจบเล่มที่ 3 แล้ว ในการเรียนหลักสูตร วิทันตสาสมาธิเนี้ยก็เป็นหลักสูตรที่มีคุณสมบัติมีความรู้ เพื่อเปิดโอกาสให้พวกเราได้เรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎี และก็ภาคปฏิบัติตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา มีคุณสมบัติเท่าๆกับ หลักสูตรครูสมาธิ ที่พระอาจารย์หลวงพ่อได้ เขียนหลักสูตรนี้มา จุดสำคัญของหลักสูตรวิทันตสาสมาธิก็คือพวกเราสามารถใช้เทคโนโลยีที่พระอาจารย์หลวงพ่อบอกว่าเป็นหลักสูตรไฮเทคนี่แหละ ในการได้รับฟังเทปคำบรรยายของพระอาจารย์หลวงพ่อได้ฟังคำอธิบายการบรรยายนำเสนอสรุปองค์ความรู้ที่จะได้ในแต่ละหัวข้อ มาจนถึง กิจกรรมสัมพันธ์เนี้ยก็เป็นเหมือนกับการที่พวกเราจะได้บอกกล่าว ว่ามีสิ่งใดที่เราเห็นว่าเป็นประโยชน์บ้างสิ่งใดที่เราจะก่อให้เกิดการสามัคคีกัน มีเมตตาต่อกันให้อภัยกันไม่ใช้สมาธิในทางที่ผิดแล้วก็ทำสมาธิแผ่เมตตาจิตเพื่อให้เกิด สันติสุข อย่างที่พวกเราได้กล่าวคำปฏิญาณในทุกๆครั้งที่เราได้ มาเรียนรู้วิชาสมาธิตามแนวทางนี้ เวลาที่เราได้ เรียนรู้ในช่วงเล่มที่1เนาะ เราก็อาจจะได้เรียนรู้เรื่องพื้นฐาน เรื่อง การปรับสภาพบรรยากาศภายนอกภายในให้พร้อมสำหรับการทำสมาธิ ขยับมาจนถึงการเริ่มต้นการทำสมาธิการบริกรรมต่างๆซึ่งมั่นใจว่าทุกท่านน่าจะได้เรียนรู้แล้วก็ได้ปฏิบัติมาแล้ว และพอเราขยับมาเราก็ได้มาเรียนรู้เรื่อง ฌานเรื่องฌานลึกฌานตื้นเนาะแล้วเราก็ได้เห็นคุณสมบัติที่ ส่งเสริมประโยชน์ที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยครับจนมาถึงเรื่องของญาณที่เราได้มาเรียนรู้กันแล้วก็อาจจะมีบางท่านได้รับประสบการณ์ตรง ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ที่ท่านได้ เพียรปฏิบัติมาเนาะก็ เชื่อมั่นอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันว่าสิ่งที่ทุกท่านได้ส่งในแบบ ประเมินแบบสอบถามทุกวันเนี่ยแบบฟอร์มของเราเนี่ยก็จะทำให้ทุกท่านได้มีตัวเตือนในการที่รู้ว่าเวลานี้เป็นเวลาทำสมาธิแล้วนะเวลานี้ได้เวลาเรียนแล้วนะ และหลังจากนั้นทุกท่านก็ปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องนะขณะอันมาเข้าใจถูกนะก็ ในเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่มีใครบังคับท่านใดได้เป็นเรื่องภาวะของการปฏิบัติเฉพาะตนเฉพาะตัวนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็มีบรรยากาศที่เอื้อโดยการมีพี่เลี้ยง ที่ช่วยพวกเรามากเหลือเกินบางคนก็ต้องอาศัยพี่เลี้ยงเนี่ยเป็นตัวเตือนใช่ไหมเป็นผู้ที่มาเตือนเราให้เราได้จัดเวลาในการทำสมาธินะครับ สำหรับหลายๆท่านก็อาจจะมีโอกาสได้เรียนวิชาสมาธิเนี่ยมาหลายหลักสูตรไม่ว่าจะเป็น ครูสมาธิ ภาคออนไซต์เนาะหรือว่าอาจจะเป็นวิทันตสาสมาธิไม่ว่าจะเป็นรุ่น1จนถึงรุ่น6ก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยแต่ในขณะเดียวกันก็ บางส่วนก็อาจจะยังไม่เคยเลยท่านก็สามารถดูพื้นที่ที่ท่านสามารถ สนใจ ตอบความสนใจของท่านต่อได้อ๋อเรียนแล้วเห็นประโยชน์มากน้อยแค่ไหนแล้วก็อาจจะ ที่สาขา109ของเราเองก็มีพื้นที่ให้ท่านได้ ศึกษาเรียนรู้ต่อเนี่ยเนาะก็ ท่านผู้ดูแลก็บอกว่า เราก็มีเปิดหลายหลักสูตรเลยล่ะไม่ว่าจะเป็น ครูสมาธิภาคออนไซต์เนาะหรือว่าการเปิด วิทันตสาสมาธิภาคออนไลน์นี่แหละก็ตอบโจทย์ตามความสะดวกของ ผู้เรียนของนักศึกษาในการที่จะ จัดสรรเวลาของตัวเองอย่างเงี้ยนะครับหลังจากนั้น พอจบรุ่นนี้แล้วหลายท่านที่รู้สึกเห็นประโยชน์อยากจะศึกษาเรียนรู้ได้ฟังสิ่งที่ ไม่เคยฟังหรือว่าเราฟังในตอนเรียนวันเนี้ยฟังกลางคืนแล้วก็รู้สึกว่ามันอาจจะมีเนื้อหาบางส่วนที่เราอยากจะเข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้นเราอาจจะได้มีการฟังธรรมซ้ำอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ได้มีการปิดกั้นเลยท่านสามารถสมัครเข้าเรียนหลักสูตรวิทันตสาสมาธิรุ่นต่อไปได้นะครับซึ่งสำหรับรุ่นต่อไปเนี้ยก็ เตรียมที่จะเปิดรับแล้วก็เริ่มเรียนในช่วงเดือนพฤษภาคมโดยประมาณเนาะแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้อาจจะมีข้อมูลให้กับทุกท่านได้ร่วม เป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาของแต่ละท่านแล้วกันว่าถ้าท่านเห็นสมควรอยากที่จะสมัครอยากที่จะเรียนรู้สมาธิต่อเนี่ยก็ สามารถสมัครได้โดยข้อมูลก็คือ วันประถมนิเทศเนี่ยเป็นวันที่4พฤษภาคม วันที่4พฤษภาคมเนาะเป็นการประถมนิเทศแล้วก็ ท่านก็เริ่มเรียนเหมือนเดิมเลยตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ซึ่งทุกท่านก็คงเข้าใจระบบดีเรียบร้อยแล้วแหละเพราะตอนนี้ทุกท่านก็สามารถ ส่งการบ้านทำเวลาปฏิบัติเพิ่มเติมได้บางส่วนก็เข้าเรียนส่งอย่างสม่ำเสมอนะฮะก็สำหรับรุ่นที่8นี้ก็จะเริ่มเรียนในวันจันทร์ที่5พฤษภาคมโดยที่เราปฐมนิเทศวันที่4พฤษภาคมท่านก็สามารถสมัครได้ตามลิงก์ที่จะส่งเข้าไปในกลุ่มให้นะฮะก็หรือถ้าท่านใดตกหล่นไม่ได้รับหรืออาจจะ มีสิ่งใดก็แน่นอนว่าประสานกับพี่เลี้ยง ที่ดูแลกันมาได้โดยตลอดเนาะก็ ในกิจกรรมวิทันตสาสมาธิออนไลน์ก็จะเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้สามารถเรียนรู้ต่อได้เพราะคุณสมบัติ พื้นฐานก็คืออยากให้ทุกท่านได้ทำสมาธิง่ายๆแต่ได้ผลมากตามแนวทางของพระอาจารย์หลวงพ่อนะครับ ก็ อันนี้ก็คือเรื่องแรกเป็นเรื่องของ พื้นที่ในการสมัครเรียนวิทันตสาสมาธิออนไลน์รุ่นที่8ต่อ หรืออาจจะมี กัลยาณมิตรญาติโยม หรือว่า ครอบครัวเพื่อนฝูงท่านใดที่ตัวเราเห็นประโยชน์แล้ว และหลายท่านก็อาจจะบอกกล่าวเอาไว้ว่าอยากจะเชื้อเชิญเพื่อนให้ได้มาเรียนเช่นเดียวกันเนาะก็อาจจะใช้จังหวะนี้แหละเราลองปฏิบัติเห็นผลด้วยตนเองแล้วเกิดประโยชน์ด้วยตนเองแล้วมากน้อยตามลำดับเนี่ยก็อาจจะมีพื้นที่ในการเชื้อเชิญให้ผู้อื่นได้มาร่วมเรียนรู้โดยแน่นอนว่าไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆแล้วก็ ให้ประโยชน์อย่างเต็มที่พระอาจารย์หลวงพ่อไม่ได้มีการกักความรู้ใดๆไว้เลยนะก็ให้เปิดเผยของคว่ำให้เป็นของหงาย ทำให้พวกเราได้รู้สิ่งที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ซึ่งทั้งหมดก็เป็นการกลับไปเข้าไปสัมพันธ์กับสิ่งที่เกิดขึ้นภาวะในกายใจของเรานี่เอง กิจกรรมสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่จะได้แลกเปลี่ยนแบ่งปันความคิดความเห็นหรือว่าข้อเสนอแนะต่างๆ ก็หลังจากนี้ก็คงจะได้เป็นพื้นที่ของทุกท่าน อยากจะชวนให้พวกเราได้ระลึกคุณของพระรัตนตรัย ระลึกคุณของบุรพาจารย์ ตลอดจนถึงเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมที่ได้จัดทำหลักสูตรนี้ขึ้น และก็พัฒนาต่อกลายมาเป็นหลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์นี้ อยากให้ทุกท่านได้ระลึกถึงกัลยาณมิตรที่เราร่วมเรียนรู้ด้วยกัน เห็นคุณของผู้คนที่อยู่รอบตัวเราเนาะ ไม่ว่าจะเป็นพี่เลี้ยงที่คอย ตรวจสอบ คอยให้ข้อมูล คอยสนับสนุนการเรียนการสอนของเรา อาจารย์ทั้งหลายที่ช่วยดูแลทั้งหน้าบ้านหลังบ้านทีม IT เนาะ ก็ตลอดจนถึงคณะผู้บริหารสาขาที่ได้ช่วยกันขับเคลื่อนงานวิชาสมาธิของพระอาจารย์หลวงพ่อตามที่ท่าน ได้บอกกล่าวไว้เนาะ ร่วมแรงร่วมใจคนละไม้คนละมือนี่แหละ ก็จนถึงตอนนี้ก็ถือได้ว่างานของพระอาจารย์หลวงพ่อแล้วก็ สภาวะ สิ่งที่เกิดขึ้นในกายในใจของทุกท่านก็คงงอกงามตามลำดับ อย่าเพียงอย่างเดียวก็คือมาถึงตอนนี้แล้วก็อย่ากระโดดลงเรือไปเสียก่อน ก็อยู่ร่วมกันเรียนรู้ร่วมกันจนจบหลักสูตรเนาะ สำหรับท่านใดที่ มีวิชา เวลาเรียนมากน้อย ก็สามารถติดต่อกับพี่เลี้ยงที่สามารถ จัดการ เพิ่มเติมเวลาผ่านการทำการบ้านอย่างเงี้ยเนาะ ก็ น่าจะเป็นตัวช่วยที่จะทำให้ทุกท่านได้ถึงฝั่งที่พระอาจารย์หลวงพ่อได้วางระบบเอาไว้นะครับ วันนี้คงเป็นช่วงเวลาของทุกท่านต่อไปแล้วแหละ อาตมาก็อาจจะใช้เวลาเพียงเท่านี้ ขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัย กล่าวคือคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ เป็นหลักใจหลักชัยให้กับทุกท่านได้เจริญงอกงาม ทั้งทางโลกทางธรรม โดยทั่วกันทุกท่าน เทอญ